แล้วเราจะเก็บพริกด้วยนะครับ นี่พริกออกลูกแล้วครับ แต่เราต้องไปล้างมือนะครับ เพราะว่าเรามันเฉดมะละกอกันครับ โอ้ใหญ่มาก ได้แล้วนะครับ ไปกันเดี๋ยวเราเอาไปล้างกัน
โหเยอะเลยอ่ะ ไหนเยอะไหมลูก ไหนขอให้ผู้ชมดูสิโอ้เห็ดเยอะมากเลย วันนี้กีตาร์ทำเมนูอะไรครับ
เมนูส้มตำปลาแซลมอน
ส้มส้มตำปลาแซลมอนกินกับเห็ดชุบแป้งทอดใช่ไหมครับ
ครับ
ทีละคนค่ะอ่ะชิมนะคะชิมนะคะ
แม่เห็นน้ำน้ำลายไหล
อืม
ลองชิมบ้าง
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
เฮ้ยเป็นไงอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยพูดเลย
ส้มตำลูก
อืมเนื้อกด
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง guitar
ค่ะวันนี้พบกับช่องกีตาร์ sitar
twins baby นะคะ
twins
วันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะคะแซลมอนนะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างก็คือ
มี
นี่หมูกรอบ
หมูกรอบ
แล้วก็
แล้วก็กุ้งแห้งครับ แล้วก็อันนี้ก็มะละกอ
<laughs> ก็
อันนี้ถั่ว
เห็ด แล้วก็อันนี้เห็ดนะคะแล้วก็อันนี้ก็
นั้น เป็นน้ำตาลปี๊บ
ตาลปี๊บแล้วก็
อันนี้
มะเขือ
มะเขือเปราะ แล้วก็มะนาว
แล้วก็ เออไม่ใช่ ใช่มะนาว แล้วก็
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ
แล้วก็พริกจากสวนครับ
เราจะได้กินแล้ว
น่ากินครับท่านผู้ชม
พริกเม็ดนะคะ กระเทียม กระเทียมค่ะ จะมองผ่านแต่จะไม่เห็น มะเขือเทศนะคะ
ครึ่งชิ้น
หนึ่งลูก ใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่าจะแซ่บ
ใส่สี่ลูกเลยค่ะแม่
อ่ะขอขอมาแล้วสี่ลูกนะคะมะเขือเทศสี่ลูกพอแล้วก็เป็นมะเขือเปราะ
ปอก
นิดนึงให้สวยงาม
ใช่
แค่นี้พอแล้วก็เป็น
แล้วก็กุ้งแห้ง
มะนาวอ๋ออย่าง
มะนาวโอส้ม
นี่นะคะ
อ๋อน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บนะคะ
นึกว่ากะปิครับ
น้ำตาลปี๊บนะคะนิดหน่อยพอช้อนอ่ะทำอย่างนี้นะลูกทำนี้ ทำอย่างนี้นะคะเดี๋ยวทำอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ไม่ต้องตำแต่ต้องทำอย่างนี้นะคะ
โอ้โหเลย
อ่ะ ขยี้ค่ะขยี้ อย่าขยี้
มะนาวต่อไปมะนาวสองลูกนะคะ สองลูก
ต่อไปอ่ะขยี้เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นมะนาว
ลูก
โอ้มะนาว มันทอดจะเปรี้ยว
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
น้ำเยอะมาก
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
ใส่เยอะเกินไปไหมคะแม่
ไม่ไม่เยอะค่ะ
น้ำท่วมเลยครับ
นี่แล้วก็ต่อไปคืออันนี้
ต่อไปนะคะแล้วโรยถั่วค่ะ เบาๆนะไม่ต้องไม่ต้องแรงโรยถั่วลงไปหนึ่งกำมือ
กุ้งแห้งหรือว่าอันนี้ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสด้วย
น้ำปลา
ไม่ ไม่ต้องตำค่ะลูกขยี้ขยี้นิดหน่อยคลุกคลิกน้ำปลาเอามือหนูออกก่อน
โอ้น้ำปลาเยอะมากเลยครับ
อู้
น้ำปลา
เพราะว่าเผื่อเผื่อที่มันเป็นพริกด้วย
อืมเสร็จแล้วก็ใส่มะละกอ
โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยครับ
มะละกอ แซ่บเวอร์
ตำแดง
ก็จะโรยถั่วนิดนึง
เมล็ดถั่วเยอะ
แล้วก็มีกุ้งแห
กุ้งแห้ง้แต่งเติมเติม
ง
ๆโอ้โห
แต่งนะคะ น่าอร่อยนะคะ
โอ้
ว้าวเหมือนไข่กุ้งทะลักออกมา
โอ้ภูเขาไฟมากค่ะ
โอ้ โอ้ ต้องมีไข่เข้าไปด้วยครับ
คนปลาแซลมอนของเราก็เสร็จแล้ว
แซลมอนเราของเราก็เสร็จแล้วทั้งส้มตำและก็ข้าวปลาแซลมอนนะคะเดี๋ยวเราจะมากินกันเลย
แล้วเราจะมี แล้วเราจะมีข้าวปลาแซลมอนด้วยนะครับ
นี่เรากินพริก
ชิมส้มตำก่อนสิลูกส้มตำแซลมอนลองชิมก่อนลองชิมก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวทีละคนได้ไหมคะ ทีละคนค่ะอ่ะชิมนะคะชิมนะคะ
เห็นน้ำน้ำลายไหล
อืม
ลองชิมบ้าง
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
เฮ้ยเป็นไงอ่ะได้ไหมอ่ะ
Very good เลย
ส้มตำลูก
อืมเนื้อกด
เห็ดค่ะ
อ่ะลองเห็ดดูสิคะลองเห็ดสิคะเห็ดทอดเห็ดเราปลูกเองนะ
อืม อร่อยกรอบมากเลยค่ะ
อืมอร่อยครับ
อืมกินเลยอ๋อ
ข้าว
ลองลองข้าวดูกินกับข้าวก็ได้
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
อืมซอส
โอ้ส้มตำด้วยเข้ากันไหม
ไม่ใช่ครับ
พอกันเลย
เข้ากันเนาะแม่ว่ามันจะแบบแซ่บๆอ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เห็ดเราปลูกเองด้วยนะมันจะกรอบลูกมันจะกรอบมาก อ้ำเลยน้องซี
อืม
อ้ำเลยค่ะ อืม อืมนั่งลงเลยลูกนั่งลง อืม โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมนี่แบบว่าแม่ครัวที่กลืนน้ำลายด้วยเลยอะโอ้โห ฟินเห็นหน้าเห็นหน้ากีตาร์ซีต้ากินแล้วก็ฟินฟินนะ
อืม
แล้วถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าของที่เราปลูกไว้ในสวนมันก็เอามาแบบประกอบอาหารอย่างนี้ได้เนาะอร่อยแล้วก็ปลอดภัยด้วยเนาะ
อร่อย ครับ อือฮึ
ว่าไหมมันแบบมันสดน่ะมะละกอมันก็จะกรอบ ก็จะอร่อย
อืม นี่อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมลูกชอบไหม
เนี่ยครับ
ตำไทยเนี่ยน้องซีชอบนั่งลงลูก
ชอบครับ
อืม
กินกับซอส
นั่งลง ตำไทยไม่เผ็ดแล้วก็อร่อย
ไม่เผ็ด อร่อยใส่พริกครึ่งเม็ด
อืม แถมมีเห็ดทอดด้วยเนาะ เห็ดนี่มันจะสดจริงๆนะแม่ว่ามันหวานแล้วก็กรอบด้วย
ใช่
ไม่เสียแรงกีตาร์รดน้ำทุกวันเลย เนาะ
ใช่ครับ ก็ต้องรดน้ำทุกวันมันถึงจะได้ผลผลิตเยอะ
อีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับเพราะเห็ดมันชอบความชื้นเนาะ
ใช่แล้วก็ความมืด
ใช่แล้วก็คุมไว้ให้มันแบบอุณหภูมิมันได้เนาะอืมแล้วเราก็สามารถเก็บกินได้ทุกวันเลยนะลูก
ใช่ครับ ใช่ครับทุกเช้าต้องตื่นมาไปเก็บ เยอะมากเลยครับ
เหรอครับหนูชอบไหมลูก
ชอบครับ
เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วถ้าน้องๆคนไหนอยากไปลองทำดูครับ ให้คุณแม่หรือว่าคุณพ่อทำให้ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าทำเองอาจจะอันตรายกว่านะครับ และเราขอล่ำลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กินก่อนนะคะ กินต่อค่ะ
เนี่ย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ให้กี่คะแนนคะทุกคน
สิบคะแนน
สิบคะแนน
สิบคะแนนเลยป้า
ฝากกดติดตามช่อง guitar sitar twins baby ด้วยนะคะ
เลยนะจ๊ะ
เลย
อ่ะจบ
มีซอสไหน